ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับโอกาสพิเศษ ที่ได้มาพูดถึง เหตุการณ์ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในชีวิต ของผม นะครับที่ได้อยู่ในเรือนจำก็ไม่รู้ว่าทำไมคนหน้าตาดีๆแบบนี้ถึงได้อยู่ในเรือนจำ หรือจะพูดให้ให้ให้ดูดีขึ้นมานิดนึงคือทางราชการเรียกไปช่วยงานสักสักช่วงหนึ่ง ชีวิตวัยเด็กของผมก็อยู่ในครอบครัวนะครับปกตินะครับไม่ได้มีใครเชื่อพระเจ้า ก็เติบโตมาเหมือนวัยรุ่นทั่วไป นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจผมเสมอคือเหมือนกับผมขาดอะไรไปบางอย่างในชีวิตและอยากจะรู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร ผมก็เริ่มต้นจากการเที่ยวเล่นกับเพื่อนแล้วก็ค้นหาความหมายของชีวิต และเนื่องจากว่าผมมีเพื่อนเยอะนะครับชีวิตก็ ไปตกอยู่ในเรื่องของยาเสพติดเริ่มจากสูบบุหรี่กินเหล้านะครับแล้วก็พัฒนาไปสู่กัญชานะครับดมกาวนะครับเล่นยาบ้าและพัฒนาไปสู่เฮโรอีน ครับแล้วก็จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นการเข้าไปถึงนะครับเฮโรอีนแบบชนิดฉีด ยาเสพติดทำลายทุกอย่างในชีวิตของผมนะครับสูญเสียทุกความไว้วางใจจากคนรอบรอบข้างแล้วก็อนาคตการศึกษาทั้งหมดก็หมดไป นะครับชีวิตเหมือนถูกผูกมัดนะครับเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งผมอยากจะเลิกนะครับแต่ผมเลิกไม่ได้สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากยาเสพติดคือยาเลิกมีแต่ยาลืมไม่มี ผมเลิกมันได้แต่ผมก็จะกลับไปเล่นมันทุกครั้งเพราะว่าผมลืมมันไม่ได้นะครับสิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอว่าผมจะเลิกมันได้ก็ต่อเมื่อผมต้องตายแล้วเกิดใหม่นะครับแต่ในความเป็นจริงมันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับสุดท้ายผมก็เลยจะต้องใช้ชีวิตคู่ไปกับมัน เมื่อยาเสพติดเราเล่นไปในช่วงเวลาหนึ่งก็หนีไม่พ้นเรื่องของกฎหมายนะครับผมถูกจับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำในชีวิตตอนนั้นที่หวาดกลัวมากเพราะว่าเราสูญเสียคนที่เราสามารถพึ่งพาได้ทั้งหมดเราไม่รู้เราจะพึ่งพาอะไรได้ในตอนนั้นเราจะต้องต่อสู้และยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเมื่อผมเข้าไปในเรือนจำ ก่อนหน้านี้เพื่อนผมเคยพูดเรื่องพระเจ้าเคยชวนผมไปคริสตจักรนะครับแต่ผมไม่เคยเข้าใจความหมายของมันไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ไม่เคยรู้เรื่องความรักของพระองค์รู้แต่เพียงว่าเพื่อนบอกว่าพระเจ้าสามารถช่วยเหลือเราได้ วันที่ผมเข้าเรือนจำครั้งแรกนะครับหนึ่งทุ่มก็มีสวดมนต์ ผมต้องตัดสินใจว่าผมจะเลือกที่จะพึ่งพาใครที่จะช่วยเหลือผมในเวลานั้นเพราะผมรู้ตัวเองว่าโทษเนี่ย จะต้องถูกตัดสินประมาณสองปี ผมก็เลยคิดเอ๊ะผมจะเลือกใครดีจะพึ่งพาใครดีผมจะสวดมนต์หรือผมจะอธิษฐานในเวลานั้นสับสนไปหมดนะครับสุดท้ายผมคิดว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาชีวิตมันมีแต่ปัญหาเราไม่รู้จะหาทางออกแบบไหนเราลองพึ่งพระเจ้านะครับอย่างที่เพื่อนบอกผมเลยก้มศีรษะลงนะครับในท่ามกลางทุกคนที่สวดมนต์อยู่นะครับเสียงดังมากผมก็ก้มศีรษะสงบนิ่งเป็นคนเดียวที่ไม่ได้สวดมนต์อธิษฐานสงบใจ แล้วก็มีเหมือนกับเมื่อผมอธิษฐานขอพระเจ้าเนี่ยโปรดช่วยผมให้ผมออกไปจากที่นี่นะครับในขณะนั้นเองเมื่อผมสงบใจอยู่ท่ามกลางเสียงผู้คนสวดมนต์มีเสียงแบบแหวกอากาศมาด้านหลังผมเลยแบบเข้ามาที่ศีรษะผมแหวกอากาศแบบเพี้ย ทำไมแกไม่สวดมนต์ ก็คือคนข้างหลังนะครับก็ เหมือนกับว่าตบผมแล้วบอกว่าทำไมผมไม่สวดมนต์ผมก็เลยหันไปบอกว่าผมเป็นคริสเตียนครับ เหมือนกับผมประกาศตัวเองในขณะนั้นเองเมื่อผมพูดผมเป็นคริสเตียนและคริสเตียนดำเนินชีวิตแบบไหนผมไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยว่าพระเจ้าเป็นยังไงพระเจ้าที่ผมจะพึ่งพาพระองค์เนี่ยเป็นใครกันแน่นะครับผมรู้แต่ว่าผมตัดสินใจแล้วแต่ในเวลานั้นเรือนจำมีประมาณ สามพัน กว่าคนแต่ผมน่าจะเป็นคนเดียวที่เป็นคริสเตียนแล้วก็ไม่รู้เรื่องพระเจ้าเลย เมื่อวันเวลาผ่านไปผมได้พบนะครับพระคัมภีร์กีเดียนเล่มหนึ่งที่วางอยู่ ในมุมห้องของผู้คุมโหผมตื่นเต้นมากนั่นคือสิ่งที่ผมเคยเห็นแล้วเมื่ออยู่ข้างนอกแต่ผมไม่เคยสนใจมันและนั่นจะเป็นคู่มือให้กับผมในการที่ผมจะเริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่อีกครั้งผมไปหยิบพระคัมภีร์เล่มนั้นแล้วก็ขอผู้คุมผู้คุมก็อนุญาตให้ผมเพราะว่ามันถูกทิ้งไว้นานนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเมื่อผมได้มาก็เอาไปอ่าน หลังจากนั้นผมก็ค้นหานะครับเรียนรู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับถึงความรักของพระเจ้าอ่านไปอ่านมาใช้เวลาอยู่กับการอ่านพระคัมภีร์เพื่ออยากจะรู้ว่าการใช้ชีวิตในการเป็นลูกพระเจ้าเนี่ยทำยังไงรู้แต่เพียงว่าอธิษฐานต้องมีการอธิษฐานนะครับก่อนทานอาหารนะครับแต่ทุกครั้งที่ผมอยู่ในเรือนจำเนี่ยเวลาอธิษฐานก่อนอาหารผมก็สงบใจพอลืมตามาเนี่ยกับข้าวก็หายหมดนะครับคนอื่นก็แย่งเอาไปหมดนะครับแต่ผมก็ทำอย่างนั้น แล้วก็เมื่อผมอ่านไปได้สักพักหนึ่งมาถึงคืนคืนหนึ่ง ผมอ่านพระคัมภีร์นะครับกีเดียนแล้วก็พบเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับการบังเกิดใหม่ ซึ่งมันมันเหมือนกับว่าถ้อยคำในตอนนั้นน่ะมันทะลุทะลวงสู่หัวใจของผมว่าผมเกิดใหม่ได้ นะครับพระคัมภีร์พูดถึงการบังเกิดใหม่ผมเกิดใหม่ได้จริงทั้งที่ผมรู้ว่าผมถูกจับด้วยยาเสพติดแล้วผมจะต้องตายอย่างเดียวเพื่อจะลืมความรู้สึกแบบนั้นเมื่อผมอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าบอกผมสามารถเกิดใหม่ได้ในวินาทีคืนนั้นนะครับเหมือนกับว่าถ้อยคำของพระเจ้าเปลี่ยนหัวใจของผมมันเหมือนสันติสุขของพระเจ้าเทลงมานะครับแล้วก็ครอบครองหัวใจของผมผมร้องไห้นะครับอย่างหนักมากในคืนนั้นจนคนรอบข้างคิดว่าผมคิดถึงบ้านแล้วก็นึกว่าผมอาจจะเสียสติไปแล้วนะครับคิดถึงที่บ้านมากนะครับผมร้องไห้มากแล้วรีบกลับไปเปิดอ่านหลายอย่างรู้ว่าโอ้โหพระเจ้าทั้งๆที่ทุกคนทิ้งผมไปด้วยความไม่ดีของผมด้วยการประพฤติแต่ทุกคนรอบข้างที่ผมไปแต่ทำไมพระเจ้ายังรักและให้โอกาสกับผมนะครับให้ผมได้เริ่มต้นใหม่กับพระองค์ผมร้องไห้เสียใจแล้วก็กลับใจในคืนนั้นนะครับหลังจากนั้นผมก็พูดเรื่องของพระเจ้านะครับให้กับคนในเรือนจำฟังนะครับว่าพระเจ้ามีจริงนะครับแต่หลายคนก็ได้แต่ฟังแต่เขาก็ก็ไม่ได้เชื่อ นะครับผมถือพระคัมภีร์ตลอดเวลาเมื่ออยู่ข้างในผมหิวกระหายมากเมื่อพระเจ้าทรงตรัสกับผมในคืนนั้นและหลังจากนั้นผมอยากรู้เรื่องราวของพระองค์อ่านแล้วเหมือนกับพระองค์ตรัสกับผมสอนผมอยู่ตลอดเวลาผมมีพระองค์เป็นเพื่อนนะครับเพียงคนเดียวที่อยู่ในนั้นที่ให้ความห่วงใยกับผมเมื่อผมอ่านพระคัมภีร์อ่านไปอ่านมาจนเริ่มรู้ว่าพระเจ้าให้โอกาสและพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตของผมใหม่ผมก็ใช้เวลา ในการอ่านพระคัมภีร์กับพระองค์ในทุกๆวันนะครับพระคัมภีร์เป็นสิ่งมีค่าสำหรับผมในตอนนั้นมากนะครับหลายคนขอยืมแต่ผมก็ไม่กล้าที่จะให้เพราะกลัวจะสูญเสียมันไปนะครับผมยิ่งอ่านยิ่งรู้รู้ว่าพระองค์โอ้โหแสนดีมากแล้วก็มีถ้อยคำที่มาถึงผมตลอดเวลา ผมใช้เวลาที่นั่นหนึ่ง หนึ่งปีห้าเดือนสิบสามวันนะครับนับทุกวันอยู่เวลาแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เป็นกำลังให้กับผมหนังสือเล่มนั้นเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตของผมและไปกับผมในทุกๆที่นะครับก่อนออกจากที่นั่นนะครับผมก็มอบพระคัมภีร์เล่มนี้ให้กับพี่คนหนึ่งนะครับแล้วก็บอกเขาว่า โลกสี่เหลี่ยมนะครับที่เราอยู่เนี่ยมันอาจจะจำกัดร่างกายของเรานะครับแต่เราสามารถมีเสรีภาพและมีอิสระได้ถ้าเกิดพี่อ่านพระคัมภีร์เล่มนี้จริงๆผมเขียนเขียนหลายสิ่งหลายอย่างเสียดายเหมือนกันแต่ก็คิดว่ามันมีประโยชน์และมันเป็นความหวังให้กับคนต่อไปผมก็ส่งต่อให้กับพี่คนนั้นที่อยู่ในเรือนจำแล้วผมก็ออกมา หลังจากผมออกมานะครับก็ขอบคุณพระเจ้าผมก็ไปคริสตจักรแล้วก็เริ่มดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ สิ่งที่ผมเคยสูญเสียไปในอดีตพระเจ้าไม่ได้เพียงแค่ให้ผมเลิกยาได้ผมเลิกยาเสพติดได้ทั้งหมดแต่พระเจ้านำสิ่งที่ผมสูญเสียไปในอดีตกลับคืนเข้าสู่ชีวิตของผมพระองค์เติมเต็มคุณค่าในส่วนที่ผมหายไปหลังจากเมื่อผมใช้ยานะครับผมก็ได้รับมันกลับคืนมาปัจจุบันนี้พระเจ้าทรงยกผมขึ้นให้เป็นศิษยาภิบาลทำหน้าที่ในการนำพาผู้คนนะครับในการกลับใจใหม่นะครับผมมีความหวังกับทุกคนเสมอเพราะผมได้รับความหวังนั้นผ่านพระคัมภีร์เล่มนั้นและเชื่อว่าถ้อยคำพระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนนะครับผมนำผู้คนกลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ทุกวันนี้ยังเข้าเรือนจำเพื่ออยากจะบอกทุกคนว่ามันมีโอกาสอยู่มันมีความหวังอยู่ถ้าคุณเปิดใจถ้าคุณได้ยินเรื่องของพระเจ้าได้รับถ้อยคำของพระเจ้าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เรามีอนาคตเริ่มต้นใหม่ได้ผมก็ยังเข้าที่เรือนจำในทุกวันนี้ครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นพระคัมภีร์เล่มนั้นเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตของผมอย่างอัศจรรย์ ครับในฐานะศิษยาภิบาลผมอยากจะขอบคุณสำหรับกีเดียนนะครับทุกคนที่ทำงานอย่างหนัก ต่อสู้นะครับอย่างหนักแล้วก็ทำงานอย่างจริงจังเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้านะครับมันทำให้คริสตจักรของพระเจ้านะครับต้องเร่งมือทำงานเหมือนกันเราจะต้องช่วยกันเราต้องร่วมกันแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เราเห็นว่าภารกิจที่คริสตจักรทำอยู่นะครับเราก็เดินหน้าต่อไปและรับรู้ว่าเรามีกองทัพพระเจ้าที่หนุนหลังอยู่มีกีเดียนที่สนับสนุนอยู่นะครับและผมเชื่อว่าการร่วมแรงร่วมใจของเราเนี่ยจะนำเราไปสู่ในสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับเราอยากเห็นการฟื้นฟูเกิดขึ้นในประเทศไทยเราอยากเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้นะครับคนมากมายนะครับที่เร่งมือในการทำภารกิจของพระเจ้าแล้วก็ล่วงหลับไปนะครับหลายคนที่ยังทำอยู่แล้วก็ยังมีความหวังผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะได้เกิดขึ้นผมเชื่อว่าจะได้เกิดขึ้นในยุคของเราในยุคนี้จะได้เห็นการนมัสการพระเจ้าคนนับล้านที่จะสรรเสริญพระนามของพระองค์เพราะการร่วมแรงร่วมใจของเราทุกคนนะครับก็ขอบคุณสำหรับสิ่งที่กีเดียนได้ทำและในฐานะนะครับที่ผมเป็นคนบาปคนหนึ่งที่หลงทางนะครับขอบคุณกีเดียนที่นำพระคัมภีร์เข้าไปในเรือนจำในวันนั้นนะครับมันมีค่าสำหรับผมมากนะครับมันมีความหมายสำหรับชีวิตของผมถ้าไม่มีพระคัมภีร์เล่มนั้นผมคงจะ ไม่ได้ถือพระคัมภีร์เข้าโบสถ์แต่ถือเข็มฉีดยาเข้าเรือนจำแทนนะครับพระคัมภีร์เล่มนั้นเปลี่ยนชีวิตของผมแล้วก็สร้างนะครับสิ่งใหม่ให้กับผมนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากขอพระเจ้านำนะครับแล้วก็เสริมกำลังผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับกิเดียนทุกคนนะครับในการทำหน้าที่ต่อไปนะครับทุกอย่างมันมีความหมายนะครับมันมีพลังแล้วก็มีผลสำหรับคนอย่างผมอยู่นะครับผมเชื่อว่ามันมีอีกหลายคนที่เป็นเหมือนผมที่ยังรอคอยโอกาสรอคอยความหวังรอคอยพระวจนะคำของพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับให้ได้รับพระพรอย่างเต็มล้นนะครับขอบคุณพระองค์ครับ